คันนี้นะคะลำดับที่ 13 นะคะคันนี้กับ MG5 คันนี้ขอแก้ไข submodel นะคันนี้ไม่ใช่ตัว D Plus นะคะคันนี้เป็น 1.5x นะคันนี้มีสลูป 1.5x นะคุณลูกค้าไม่ใช่ 1.5 D Plus นะเราขอแก้ไขเลย นี้นะคะคุณลูกค้ามาเลยค่ะคันนี้มาชมรถลำดับที่ 13 MG5 นะคันนี้ขอแก้ไขนะคุณลูกค้าไม่ใช่ตัว D Plus นะคุณลูกค้าไม่ใช่ตัว D Plus นะคันนี้เป็นตัว X ค่ะเป็น 1.5x นะคุณลูกค้าจะทะเบียนมาในปี2022เครื่อง1,500รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคุณลูกค้าออโต้ CVT คันนี้รถสวยเกรด B boy เลยค่ะราคา 280,000 บาท
หนึ่งท่าน
หนึ่งท่าน282,000รับเปลี่ยน2 8 2รับเปลี่ยนแล้วค่ะ282,000 2 8 4รับเปลี่ยนแล้วค่ะ2 8 4 3 8 6 2 8 6 2 8 8 9 0ที่ร้านแล้วค่ะ2
เปลี่ยน
9 2 9 4 9 6ที่ร้านประมูลแล้วค่ะ4 9 8 8รับเปลี่ยน2 9 8ที่ร้านแล้วค่ะ2 9 8ซื้อต่อกับบิลราคามาเลย3 8รับเปลี่ยนแล้วค่ะ300,000ซื้อต่อยกวิงสปายขึ้นมาเลยค่ะคันนี้เป็นตัว X นะเราประกาศให้ทราบแล้วค่ะ302,000รับเปลี่ยนแล้วค่ะ302,000 302,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
302,000นับสอง310,000รับเปลี่ยนแล้วค่ะ310,000 6,000ที่ร้านแล้วค่ะ306,000ที่ร้านประมูล306,000นับหนึ่ง 306,000นับสอง
น้ำหนึ่ง นับสอง
306,000บาทลานประมูลสนาม8,000รับเปลี่ยนแล้วค่ะ308,000 10,000ที่ออนไลน์ค่ะ310,000 บาท310,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
312,000รับเปลี่ยน314,000 314,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
314,000นับสอง
นับสอง
314,000 บาท316,000 316,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
318ค่ะ320,000 บาท322ค่ะ322,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
322,000นับสอง
นับสอง
322,000 บาทที่30178ค่ะ324ค่ะ324,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
324,000นับสอง
นับสอง
324,000 บาทที่30166ค่ะ324,000 บาท6,000รับเป็นแล้วค่ะ326,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
326,000นับสอง
นับสอง
326,000 บาทที่30338รับเป็นแล้วค่ะ330,000 บาท330,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
330,000นับสอง
นับสอง
330,000 บาทที่30240ค่ะ332ค่ะ332,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
332,000นับสอง
นับสอง
332,000 บาทที่30166ค่ะ332,000 บาท10อะไรแล้วค่ะ334,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
334,000นับสอง
นับสอง
334,000 บาทที่306รับไปแล้วค่ะอันนี้เป็นตัว X นะเราประกาศให้ทราบแล้วค่ะ336ค่ะ336,000นับหนึ่ง 338,000รับเปลี่ยน338,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่ง
338,000นับสอง
นับสอง
338,000 บาทที่30240ค่ะ
ออนไลน์
340,000 บาท340,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
340,000นับสอง
นับสอง
340,000 บาทที่30166ค่ะ340,000 บาทนับ3ค่ะค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 340,000 บาทที่ป้ายหมายเลข 30166 30166 ประมูลไป 340,000 บาท ขอบคุณคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ
ค่ะเราประกาศให้ทราบแล้วนะขอแก้ไข submodel ไม่